ถ้าบางทีเราทานนะฮะแล้วเราแบบถูก
เพราะว่าทุกอย่างมันไปอยู่ในเปลวไฟที่มันเคล้าซอสให้ burn ให้หอม เป็นไงคะ
เกิดจากน้ำมันหมูด้วยนะครับ
ปิติเกิดความปิติ
ทำแค่ สิบห้า วินาทีเอง
อืม
นะครับ
นะคะ
ถึงบอกครับว่าอัน
ขึ้นสองนี่แบบสุดๆอืมนัวมาก
หน่อยพ็อปพ็อปดีๆหน่อย มันมีมันมีองค์ประกอบจากไฟและซอสนะฮะซอสเนี่ยถ้ามันมันนัวๆมันไปทานแล้วมันจะกลมกล่อม
อืม อืม
นี่ถ้ามาไกลๆแล้วชอบนี่เราก็ดีใจมากๆเพราะยังไม่เคยชิมสมณีไง
<laughs>
ไม่เคยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเราอยากให้
เราก็ต้องมาเหมือนกับเอาพูดง่ายๆมาลุ้นเอาหน้างานอะเว้ยมันจะดีเปล่าวะ
อ่าเป็นไงดีจริงเหรออะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
มันนัว มันนัว
ใช่
นัวนะครับ
มันนัว
ก็เกิดจากไฟและซอส
มันอร่อยเลยอะ
ครับอืม
ใช่
กากหมูก็เข้ากันดีนะคะทานได้ไหมคะกากหมู
ขั้นตอนนะสำคัญอืมเข้ากัน
ทานได้
เอาเผื่อเผื่อ
ชอบเลย
แอร์ช่วยเพื่อนจะได้มี
<laughs>
ใช่
ดีใจนะครับที่ที่
เรา ลองท้องกันไปก่อนค่ะ
ที่ที่มากันไกลๆเราชอบ
ชอบครับ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าบางทีแล้วเราก็อยากจะให้ได้รู้รสจริงๆ
อร่อย
อืม ชอบ ครับอืม
เดี๋ยวมีอีกหลายเมนูเดี๋ยวชิมกันใจเย็นๆนะ <laughs> มีหลาย
ค่ะ
กว่าจะเอาสเปคที่ ที่เราจะผัดทำให้หอมได้เนี่ยก็คือ ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้เดี๋ยวผมทำในบ้านเนี่ยผมก็ใช้สังกะสีธรรมดาแต่ถ้าอยากโชว์เนี่ยเป็นครัวโชว์ข้างนอกเนี่ยก็เป็น
ครับ
temper
แคมเปอร์
อันเนี้ยสิ่งสำคัญเลยที่บอกเหล็กเผาเนี่ยไอ้ที่น้ำมันมันอยู่นี่ถ้าเมื่อไหร่ที่กระทะไม่ดำหรือดำกระดำกระด่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เสียนะครับแต่ความหอมก็จะลดลง แต่ว่าถ้าเราผัดอย่างถูกวิธีไอ้สีดำๆที่มันด่างไปนะสีเงินเงินเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลับมาดำได้กลับมาผัดอย่างวันนี้ที่จะเรียนกันเนี่ยฮะมันก็ทำให้น้ำมันกลับคืนมา
นี่กระทะเชฟใช้มา หกเจ็ด ปีแล้ว
โอ้ยังดูแบบยังดูใหม่อยู่เลยใช่
ยังใหม่อยู่เลยใช่ ค่ะ
เพราะว่าเวลา
ลองจับดูค่ะ
เวลาเรา นะฮะ ผมใช้สิบห้ากับสิบสี่กำลังดีสิบหกเนี่ยผมไม่ค่อยทำ ในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีทั้งเส้นลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็เส้นผัดในเส้นผัดก็มีแตกต่างกันไปอีกนะฮะซึ่งซึ่งสเปคที่ถูกต้องเนี่ยมันง่ายมากเลยให้เราเลือกอย่างนี้ฮะ
อืมหอม
จริงๆจะแบบ
กินเลย
ใช่กลิ่นมัน
มีความ
นี่กินได้แล้วเนี่ยเป็นผัดซีอิ๊วเนี่ย
นัวมากเออ
จริงๆกินได้เลยครับเพราะว่าบางบางบางอันเนี่ยเขาก็เอาน้ำราดอร่อย
หอมจริง
อันนี้เป็นเส้นที่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะ เอาความหอมอย่างเดียว
มันจะมีความหอมลึกๆที่ที่ฝังอยู่นะฮะดมก็ต้องหอมนะครับ
นัวแล้วนะ อืมใช่
อวนรับรองวันนี้จะอวนอยู่ในปากตลอดเลยครับกลิ่นควันกลิ่นอะไร
อันนี้
เนี่ยอย่างนี้ดูน่ากิน
อ่าเชฟลอง
น่ากินแล้ว
สมมติ เจอ
กลิ่นคล้ายของเชฟอ่ะ
อืม
อันนี้หอมยังคะ
อันนี้หอมนะหอมหอม อร่อยฮะ ได้เลยชิมได้เลย
อืมหอมมากเลย
อ่าเอามาชิมเลยค่ะ
บริการ
มีถ้วยให้อยู่สองถ้วยนะคะ
เชิญเลยครับ
อ๋อ
ตักชิมได้เลย
ขอบคุณค่ะ
อันเนี้ย ถ้าเราผัดปริมาณมากเราต้องไปกรองที่ตะแกรงอีกทีก่อนก่อนมาคีบให้ลูกค้านะคะจะได้
อ่าพอเราใช้น้ำมันเยอะหน่อยอะให้พื้นเรียกไฟยิ่งเยอะยิ่งหอม อันนี้ก็เป็นหมูสูตรหมักอยู่ในชีสนะครับหมูสะโพกฮะ ถ้าบางทีเราทานนะฮะแล้วเราแบบถู เนี่ยมันมีกลิ่นเปรี้ยว
ยังไงคะ เพราะว่าทุกอย่างมันไปอยู่ในเปลวไฟที่มันเคล้าซอสให้ burn ให้หอม เป็นไงคะ
เกิดจากน้ำมันหมูด้วยนะครับ
ปิติเกิดความปิติ
แล้วก็ผัดเมื่อสักครู่นี้ถ่ายคลิป The Chef ทำแค่สิบห้าวินาทีเอง
อืม
นะครับ
นะคะ
ถึงบอกครับว่าอัน
ชิ้นสองนี่แบบสุด
แล้วก็บางคนก็มีข้าวต้มเนาะไปราดกินก็จบ
อัน อ่า อันเนี้ยอันเนี้ยครับผมแนะนำเลยไปทำกุ้งกุ้งข้าวต้มกุ้งต้มไว้แล้วก็ พอครับ ไม่มากไป ผัดสบายสบายฮะสบายสบายครับ เดี๋ยวผม
ได้ใช้ได้
อ่า ก็กากหมูมีไม่มีก็ได้ครับ
อืมก็มาเข้ากันสุดๆเลย
ใช่
แค่นี้ก็เพียงพอไม่ต้องพริกป่นไม่ต้องน้ำตาน้ำอะไรแล้วใช่
อืม
แค่นี้ฮะเหลือๆเลยฮะเพราะ
ไหมคะ
ใช่
มันหอมกับความ
มันลื่นมันนัว มันนัว
ใช่
นัวนะครับ
มันนัว
ก็เกิดจากไฟและ
มันอร่อยเลย
ครับ
ซอส
ใช่
อืม
กากหมูก็เข้ากันดีนะคะทานได้ไหมคะกากหมู
ขั้นตอนนะสำคัญอืมเข้ากัน
ทานได้
เอาเผื่อเผื่อ
ชอบเลย
แกช่วยเพื่อนจะได้มี
<laughs>
ใช่
ดีใจแล้วครับที่ที่
ลอง ลองท้องกันไปก่อนค่ะ
ที่ที่มากันไกลๆเราชอบ
ชอบครับ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่า
เพราะว่าบางทีแล้วเราก็อยากจะให้ได้รู้รสจริงๆ
อร่อย
อืม
นะคะ
เข้ากัน ครับอืม
เดี๋ยวมีอีกหลายเมนูเดี๋ยวชิมไปใจเย็นๆนะเดี๋ยวมีหลาย
โอเค ทานข้าวเช้ากันมายังคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมี เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเยอะๆ
อันนี้มันเป็นไฮไลท์กว่า
แต่กากหมูจะใช่
ต้องกากหมู
กับหมูมันจะหน่อยพ็อปพ็อปดีๆหน่อย
อืมนัวมาก
มันมีมันมีองค์ประกอบจากไฟและซอสนะฮะซอสเนี่ยถ้ามันมันนัวๆมันไปทานแล้วมันจะกลมกล่อม
อืม อืม
นี่ถ้ามาไกลๆแล้วชอบนี่เราก็ดีใจมากๆเพราะยังไม่เคยชิมสมณีไง
<laughs>
ไม่เคยครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเราอยากให้
เราก็ต้องมาเหมือนกับเอาพูดง่ายๆมาลุ้นเอาหน้างานอ่ะเว้ยมันจะดีเปล่าวะ
อ่าเป็นไงดีจริงป่าวอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย อ่านี่ผัดถูกต้องไม่ติดเลยนะคะ
เนี่ยถ้าเราผัดวิธีถูก
กระทะวางเตาได้เลยค่ะ แต่งจานก็เจ้าของร้านก็ไปเลือกเองค่ะว่าจะให้กี่ชิ้นนะคะอันนี้ใช้ได้ทั้งหมดนะคะปลาหมึกได้หมดเลย
อย่างนี้มันคุมต้นทุนได้ง่ายด้วยครับ
แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ
โรยผักชีแล้วก็คว่ำกากหมูค่ะต้นหอมผักชีนะคะ คว่ำไปได้เลยค่ะทั้งถ้วยเลยโอเค
อ๋อน่าทาน
โอ้โหใช่ เราทำให้หอมกระทะแบบนี้ให้ได้ค่ะอาหารเราถึงจะ
อืม
มีคนตามมากิน
ก็
มันเหมือนยาเสพติดอ่ะมันจะดึงคนเข้ามา
ค่ะใช่ค่ะ เพราะเรารอบแรกเราไฟลุกไปแล้วนะคะเส้นเนาะแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็ลุกไป
ครับ
อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวเชิญชิมได้เลยครับผม
แล้ว อ่าเชิญชิมได้เลยค่ะ
ตั้งจิตอธิษฐานถึงตัวยาวก่อน ว่าฉันจะทำอร่อยกว่าตัวยาว โอเค
โอเคโอเค ได้ได้
ไม่ที่บ้านเขาจะมีความเชื่อว่าผัดซีอิ๊วบ้านเขาอร่อยที่สุดใน
ขอบคุณค่ะ
ในอ่ะผมบอกว่าไม่ใช่มันมีอร่อยกว่านี้เถียงกันอยู่
อ๋ออ๋อเหรอ อ๋อเพราะว่าอันนั้นชอบ
ได้ได้ชอบกินนะ
นี่มันไม่กินแบบนี้ไง
ครับผม
มันไม่กินแบบนี้
อืม
อ่ะเชฟลองชิม
นี่เนี่ย
อืมเห็นไหมนี่ยังไม่ปรุงเนาะ
เป็นไงคะ
อืม
อร่อยตัวยาวอร่อยกว่าเยอะ
รสชาติพอดีไหมคะอันนี้
รสชาติพอดีเลยอะ
ไม่ไม่ต้องปรุงเลยเหรอคะ
นะครับผัดให้หอม
ไม่ต้องปรุง
ง่ายๆครับ เปิดไฟแล้ว
ง่ายๆค่ะบะหมี่ Delivery เราขายดีมากค่ะ
ลื่นคอ
เพราะว่ามันเป็นเมนูที่แบบโซยๆกันได้ทุกที่ แล้วก็เส้นมันก็จะไม่กอดกัน
ใช
ลักษณะของการจัดส่งมันก็จะสภาพโอเค
่
แปลกไหมคะเมนูนี้ <laughs> หาทานยากนะคะ
ตอนตัวที่โผล่มันขึ้นเหลาเลยมันจะเป็นเหลามาเลย
ใช่ค่ะ
มันเป็นเหลาไปเลยครับ
อืม
เราไม่เอาหวานเยอะ
เดี๋ยวนี้เจอแต่ข้าวผัดชีแบบแบบ
ชีเชิญเลยครับ
เตรียมช้อนรอเลย ทำไมข้าวผัดเห็นแล้วกินเลยตอนเด็กมันหอมหอม แบบนี้
ใช่
อืมพอดีเนาะ
พอดีอร่อย
นี่รสชาติพอดีไหมคะ
พอดีค่ะ
พอดีครับ
ทานแบบง่ายๆนะคะข้าวผัดนะคะ
ง่ายๆใครๆก็กินได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใครๆ
ถ้าถ้าเราไม่ใช่ข้าวผัดปูก็โปะหมูแบบเมื่อเช้า
อืม
ได้
ข้าวผัดหมูอร่อยเลยค่ะ
ผมว่ามันเผลอๆช่วงนี้พอใช้สูตรหมูของเรา มันยิ่งอร่อยกว่ากลายเป็นอร่อยกว่าปูอีกนะ
อืมอืม
ใช่ครับ
มันจะเพิ่มความหอมเข้ามาอีก
อ่า
ใช่ค่ะ
มันจะ
ใช่ครับ
ใช่
นุ่ม
มันจะมีรสไฟเข้ามาอีก
ใช่
หอมครับ
เนี่ยค่ะเป็นรสชาติของสมมณีที่เราขายทุกวัน
อืม กินแป๊บเดียวหมดจานเลยไม่รู้ตัวเลยมันลื่น
ครับ
มันลื่น
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
มันกลิ่นควันกลิ่น
อื้อหือ
ความหอมนะฮะแล้วเรามาเรียนไฟแดงวันนี้ต้องให้ได้หอมทุกอย่าง
มีรสชาติพอดี
แต่รสชาติกระเทียม ได้เลยอ่ะ
นะฮะอาจารย์
ไม่กลิ่น มันเป็นกลิ่นรากผักชีนะไม่นึกเลยว่ามันจะมันมัน
ดมดมอ่ะมันอย่างหนึ่ง
มันคือกลิ่นสามเกลอแหละตอนเนี้ยอืม
ครับผมใช่ครับ
มันคือกลิ่นสามเกลอ
แล้วมันง่ายใช่ไหมถ้าเราใช้แบบเนี้ยเราไม่ต้องไม่ต้องเอาลากเลิกอะไรมาแบบ
มาก
ค่ะ
ผมตอนคิดว่าผมจะต้องเอาเด็กมาเปิดร้านเจ็ดโมง
วุ่นวายฮะ
เตรียมของยี่สิบอย่างเพื่อจะขายสิบเอ็ด
อ่า
อันนี้ปักปักเดียวเอง
โมงอะไรเงี้ย ตอนนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
เอาเอาเด็ก
สับได้หมู
นี่เปิดโลกใหม่หมดเลย
ใช่
ครับเพราะว่าเวลาทำอาหารเราต้องเตรียมให้ให้ได้ระบบด้วยครับ
อร่อยเนาะ
ก็แค่นี้ปิดไฟครับ
เดียวเท่านั้นเอง
ถ้าจะชิม ต้องปิดไฟนะครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะ
หอมมาก
เนี่ยอันนี้
กระเทียมก็ไม่ไหม้ด้วยเห็นไหมคะ
ข้าว อ่า
control กระเทียมได้ดีมากๆค่ะ
เนี่ยกลิ่นมันจะต้องหอมลอยขึ้นมาเลยฮะ
นี่คุณกวางปรุงเองเลย
อืมเห็นไหมอร่อยหอมเลย
อร่อยละ
อร่อยเลย
อืมอร่อยเลย
ใช้หลักการเนี่ยฮะระเบิดขึ้นมา มันก็จะกลิ่นก็จะเยอะ ทีนี้ถ้าเราใส่หมดเลยก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่ากะเพราไม่สวย นะครับ บางร้านเนี่ยเขามีโอ้โหเขามีสูตรอะไรเยอะมีผงเผงอะไรเยอะเลย อันนี้ผมขอแบบบ้านๆเลยพริกกระเทียมกะเพรา ไม่ต้องใช้อะไรแล้วเดี๋ยวลองชิมกันดูว่า ถ้าแค่นี้เราผ่านแล้วก็ก็โอเคแล้วนะครับ
โอเคแล้ว
ให้มีสีสันอันนี้ก็จะชอบนะครับนะ
อ่า เขากันสับ กะเพราไฟแดง
อืม หอมอร่อยนะ
พอดี ไม่ขอตัวเอง
คือ
อืมนัวมาก
ลองชิมผักให้ทุกครบทุกประเภทเลยค่ะ
ผักนะครับผักนะครับผักอ่าผักนี้ครับ อืม
อืม
อร่อยครับ ใส่ปูใส่ไปเลยก็ได้ครับ จะใส่ไปเลยหรือ top จะถึงสุดท้าย
โหไวมากอ่ะ
ใส่แป้งนะคะ
เกิดหน้าตาอย่างเงี้ย นะ บ้านดันให้สุดเลย
อร่อย
ถ้าเราไป up
เหมือนซุป หูฉลามนะ
เออใช่
นะฮะ
รสชาติเหมือนหูฉลาม
ใช่ครับ ถ้าเราคือ
ถ้าเป็นหูฉลามก็คือเราเปลี่ยนจากกระเพาะปลาเป็นหูฉลามใช่
ใช่ครับแต่ว่าน้ำสต๊อกก็ต้องดีกว่านี้หน่อยเพราะหูฉลามมันแพงเลยใช้ของแพงแล้ว
อ่า แนวหอยชงหอยเชลล์อะไรเงี้ยนะ
อ่า ก็ต้องแบบ up up
เป็นยูนาน
up ตัวไอ้นี่ฮะ up ตัวน้ำสต๊อกให้หรูขึ้นร้านเนี้ย
น้ำสต๊อกก็ที่เราต้มเหมือนกันตอนเช้า ต้มด้วยกันตอนเช้า
อ่าอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าทำให้รู้ว่าทฤษฎีเนี้ยเหมือนกับ เหมือนกับแนววิทยาศาสตร์อะทดลองว่าทฤษฎีนี้มันจริงไหม
ใช่
<laughs> นะฮะ
ใช่ อืม
ฟินมาก
ยิ่งใส่ชิคโชว์อะพี่
<laughs> ลองกินที่โชว์ดูค่ะ
ใช่ครับโฉมก็จะเป็นแบบเป็น
ใช่เหมือนเหมือนเหลาแบบเหลาแพง
เชฟต้องบอกวิธี side dish ของการเสิร์ฟกระเพาะปลาแบบเหลาไป
อ๋อใช่ฮะถ้าเป็นเหลาเหลาเหลาเนี่ยบางทีเพราะว่าเขาก็อาจจะมีกับมัสตาร์ด
ๆอืมอืม
นะฮะแล้วก็ถั่วงอกกับอะไรต่างๆแบบฉลามเนี่ยปลิงทะเลอะไรอย่างเงี้ยแบบให้มันเย็นๆก็กลิ่น ไม่ให้เหม็นเขียวนี่เห็นไหมฮะก็อันนี้ก็ไฟ
ครับ
สี่แบบนะฮะหัวข้อใหญ่เลยผมว่าต้องเอ่อหวังว่าเป็นประโยชน์นะฮะไม่ไม่ไม่
ครับ ครับ
ไม่มากก็น้อยลองทำดูติดขัดอะไรก็
ครับ ยินดีครับ
โทรมาถาม
ครับ